ฮัลโหล ได้เวลาไปเที่ยวแล้วค่ะ เฟรมเชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะคะ เคยประสบปัญหาเวลาที่นัดกับเพื่อนจะไปเที่ยวแต่ว่าสุดท้ายทริปนั้นก็ล่ม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเฟรมมีเคล็ดลับในการทำให้ทริปการนัดกับเพื่อนนั้นเกิดขึ้นมาได้ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่ครบรอบ 10 ปีของรุ่นเฟรมเองนะคะเฟรมจบจากนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพทำงานของคณะเลยเรียกกันว่าสตาฟนิเทศศาสตร์รุ่นที่ 39 วันเนี้ยวันที่ 9 เดือน 3 นะคะเป็นวันครบรอบ 10 ปีพอดีที่ก็อยู่ที่บางเสร่นั่นเองค่ะ หลายคนบอกว่าคนนี้มีปัญหาครอบครัว คนนี้ไม่ว่างคนนี้ทำงานคนนี้ไม่มีเงิน วันนี้เฟรมมีเคล็ดลับมาบอก 1. กำหนดวันเลยค่ะกำหนดวันตั้งแต่เนิ่นๆเลย ส่วนข้อที่2นะคะก็คือต้องหาผู้จัดค่ะ มีผู้จัด1คนเขาก็จะทำทุกอย่างทั้งจองที่พักจองสถานที่เชิญชวนเพื่อนๆแล้วก็เก็บเงินมา นี่คือเคล็ดลับข้อที่2ส่วนเคล็ดลับจะมีอะไรอีกนะ เอาไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้ต้องไปเที่ยวกันก่อนค่ะ วันแรกนะคะมาในธีมนี้เลย ชุดยีนแต่ว่าก็ไม่มีที่เที่ยวอะไรหรอกอยากจะไปแค่แบบหาที่ถ่ายรูปกันเฉยๆไปหาที่ถ่ายรูปกันดีกว่า
มองเหมือนแบบที่นี่หิมะจะตกแล้ว
คุ้มแล้วได้ถ่ายกับไลกามึง
ขอบคุณมาก เราจะไปไหนคะ เราก็ไม่รู้เลยอ่ะ
และนี่ก็คือที่พักแรกของเราในวันนี้นะคะ ร้านกาแฟที่ชื่อว่าอาลาคอมปานั่นเองเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะซึ่งแปลว่าชนบท อันนี้เพื่อนเคยมาก็เลยบอกว่าเฮ้ยบรรยากาศมันดีนี่ฝั่งนี้เป็นร้านอาหารส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นร้านกาแฟบรรยากาศก็จะแบบเขียวๆได้อยู่ เพื่อนก็คือลูกหนึ่งแล้วแล้วเราล่ะ
ออกไปตรงนู้นเลย
ออกไปเลยอ่ะ มีความคิดเห็นยังไงกับธีมนี้คะ
กูร้อนประจัดสุดๆเลยอ่ะมึง
และหลังจากที่เราไปเที่ยวกันมา 1 วันแล้วนะคะอย่าเรียกว่าเที่ยวเลยเรียกว่าไปถ่ายรูปดีกว่า 2 ข้อผ่านไปสำหรับเคล็ดลับไม่ทำให้ทริปล่ม แต่จะทำยังไงให้ทริปของเราสนุกข้อที่ 3 ก็คือเราต้องหากิจกรรมทำนี่แดดร่มลมตกแบบนี้ มาทะเลทั้งทีก็เลยต้องไปหาของปิ้งย่างค่ะ
มาแต่เตา
บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย
หนีบหอยขึ้นมาก่อนแล้ว
อะไรนะ
หนีบไม่ใช่หอย
มึงกูมีเรื่องเครียดตลกจะให้มึงฟังเรื่องเจเล่ไลมึงผีเจเล่ไลมึงกูไม่อยากฟังกูกลัวกูเอาคนเดียวมึงมันคือใครเจเล่ไลคือใครมึงมันไม่ใช่เจเล่ไลมึงคือเจเล่ไลมันเพี้ยนมึงนึกออกปะ
และหลังจากที่เราอิ่มแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาก็คือ กิจกรรมการจับของขวัญค่ะ แต่ว่าโจทย์ในปีนี้นะคะ การจับของขวัญก็คือ จับของที่เพื่อนไม่อยากจะได้ ก็คือปกติแล้วจะมีการจับของขวัญตลอดทุกงานที่เราเจอกันอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยมันจะมีเพื่อนบางคนเว้ยที่แบบ เอาของที่คนไม่อยากได้มา ก็คือคนนี้ ก็คือคนนี้ วันนี้ก็เลยจัดแบบนี้เอาซะเลยแบบไม่ต้องซีเรียสอยากซื้ออะไรก็ซื้อมาที่คิดว่าเพื่อนไม่อยากจะได้ เพราะฉะนั้นมาเริ่ม
เป็นตุ้นหมดเลย
ตายแล้วมึง
มะม่วงเหลือปะ มะม่วงคือเหลือปะ
เอาไปบริจาคได้
ทำเพื่อผู้ใหญ่ค่ะ
โอ้ my god อีปี
พิเศษสำหรับคนที่มางานนี้เท่านั้น ใครไม่มาไม่ได้เลย
มันจะเป็นสิ่งที่ limited ที่แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกัน
ในวาระ10 ปี
มีทิชชู่ไหม
ก็คือจะให้จับฉลากอีกแล้ว
หลังจากที่จับฉลากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราทำกันเป็นอยู่เป็นประจำนั่นก็คือการมอบของที่ระลึก ซึ่งปีนี้พิเศษหน่อยเป็นเสื้อ character ของเราตอนที่เจอกันหรือว่าเป็นภาพจำของเพื่อนๆ นี่ของเราเองก็จะมีชื่อมีรุ่นแล้วก็บอกว่า 10 ปีครบรอบ 10 ปีของเรา
โอเคพอแล้วแก
ร้องไง ขอบคุณที่แบบเอ้ย มันยังเป็นวันที่สำคัญอ่ะ
เป็นทิชชู่ไหมมึงจะร้องแล้วอ่ะ
ก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่าเฮ้ยลางานมาหรือว่าติดธุระก็ยังแบบยังมาได้อะไรเงี้ยคือมันเหนื่อยเว้ยมันเหนื่อยที่แบบเหนื่อยรวมคนน่ะแค่นั้นเองแต่ว่าเรื่องของหาที่พักอะไม่เหนื่อยเหนื่อยแค่แบบ
สนุกมากกว่า
เหนื่อยแค่แบบเฮ้ยมึงบ้างวันไหนนู่นนี่นั่น
คุณท็อปที่ cancel งานคุณร้องไห้นะ คนเลยอีบอยเหมือนกัน
ยันด้วย
นี่ร้องไห้เหรอ
เปล่าไม่มีเสียง
ยันด้วยแม่ไม่สบายก็อุตส่าห์มาขอบคุณมาก
ตอนแรกกูก็คิดว่าจะมีแค่แบบ ก็เดิมๆอ่ะมึงแต่ว่ามันก็เซอร์ไพรส์ที่แบบก็ยังมีแบบยังอยู่เหมือนเดิมแบบตอนเหมือนแบบอารมณ์เหมือนกระบี่อ่ะมึง
ที่เห็นกันอยู่
ที่เรายังอยู่ได้แบบเยอะๆอะเนาะ
และครั้งต่อไป
ก็จะจัด
เราก็จะมาจับอีก